สวัสดีครับ ผมป้อมประนอมนะครับ สวัสดี ไม่ใช่เช้านะครับ ตอนนี้ก็เย็นเนาะ <laughs> เย็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บ้านอาจารย์พัชร์นะครับ ที่เห็นด้านหลังผมนะครับ วันนี้ป้อมประนอมนะครับ ก็เปิดใจมาเปิดใจอาจารย์พัชร์เมืองเพชรนะครับ ได้ข่าวว่าจะเป็นว่าที่ผู้สมัครนะครับปาร์ตี้ลิสต์พรรคใหม่นะครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาถามอาจารย์พัชร์นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมป้อมประนอมเดี๋ยวให้อาจารย์พัชร์นะครับ อ่า
สวัสดีครับ สวัสดีไปถึงป๋าธรรมรัตนาสหชาติ แล้วก็พี่เกรียงไกรไทยอ่อน แล้วก็ นักรบด่านเถื่อนทุกภาคทุกส่วน ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ แล้วก็ พรรคใหม่ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็น้องป้อมจะถามอะไร เอ่ย พิซซ่ามาส่งพอดี <laughs> เอาวางที่นี่เลยพิซซ่าวางที่นี่เลย อ่า ครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็อยากจะถามนะครับ อาจารย์พัชร์นะครับ เรื่อง ที่จะมาเป็นว่าที่ผู้สมัครสสปาร์ตี้ลิสต์พรรคใหม่เราเนี่ย อาจารย์ที่ตัดสินใจลงการเมืองเนี่ย ทำไมต้องลงการเมืองครับ
คือจริงๆในในเรื่องของระบบสู่การเมืองเนี่ยผมพูดมาตั้งแต่ต้นนะ คือมันไม่ได้อยู่ในใจผมเลยนะ ก็คือว่าผมก็เป็นคนไทยคนหนึ่ง ที่มีการสู่การเลือกตั้งเรียกว่าเป็นประชาชนคนหนึ่งก็ จะไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งทุกครั้งนะครับเรียกว่าแทบจะไม่มีการขาดการเลือกตั้งนี่ก็คือไปใช้สิทธิ์ในนามของประชาชนคนหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้การเดินทางมาเนี่ย เนื่องจากผมเนี่ยจากจุดเริ่มต้นเนี่ยผมเองก็เป็นผู้ที่ ผมตัวผมเองเนี่ยผมเน้นไปในเรื่องของการไปสวดมนต์ไหว้พระนั่งปฏิบัติธรรมแล้วก็ไปสร้างวัดอยู่ นะครับหลายที่แล้วก็สุดท้ายก็ที่สกลนคร ทีนี้ผมก็ได้มาดู YouTube ของกลุ่มนักรบด่านเถื่อนนะครับที่ได้ทำงานกัน มากันยาวนานอย่างต่อเนื่องก็โดยมีประธานพ่อใหญ่เกรียงไกร ซึ่งเป็นคนที่มี ความสุจริตใจแล้วก็เป็นเป็นบุคคลที่ เป็นห่วงประชาชนชาวลากย่าเป็นห่วงประชาชนที่ เดือดร้อนถูก รังแกจากข้าราชการบ้างก็ดีอะไรบ้างก็ดีเนี่ย ผมก็ติดตามยาวนานนะครับในความรู้สึกที่ เห็นแล้วก็มาจนมาเจอพรรคใหม่นะครับจนมาเจอพรรคใหม่ซึ่งมันเป็นนโยบายเดียวกันนะครับมันเป็นนโยบายเดียวกันที่จะ ขับเคลื่อนในการที่จะ ไปช่วยเหลือประชาชน ที่ถูกข้าราชการรังแกก็ดีอะไรประมาณนี้นะครับก็ส่วนตัวผมเองก็เป็น เอฟ ซี เป็น เอฟ ซี แล้วก็ สิ่งใดที่พอช่วยเหลือได้นะครับกับกลุ่มน้องๆที่ ลงไปช่วยเหลือชาวบ้าน อาจจะเป็นค่าเดินทางก็ดีหรืออะไรก็ดีก็ก็ก็ในส่วนนั้นก็คือจะ support ประมาณนี้มามาตลอดคือทำด้วยใจนะฮะทำด้วยใจไม่ได้ทำด้วยความมีอ่าเขาเรียกอะไร ความมีพระคุณไม่ใช่ทำด้วยใจที่เห็นดีแล้วก็สนับสนุน จนได้มาสู่การเข้ามาสู่การจัดตั้งพรรคการเมืองก็คือพรรคใหม่ ซึ่งพรรคใหม่นี่ก็เป็นแนวร่วมและก็สายเลือดเดียวกันกับนักรบด่านเถื่อนก็ได้เห็นมาตลอดได้เห็นมาตลอด จนที่สุดเนี่ย ผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปมีส่วน ในการจัดตั้งสาขาพรรคหรือหาสมาชิกพรรคนะครับ ด้วยความที่เราเป็นพรรคการเมืองไม่มีเงินนะครับไม่มีเงิน เรียกว่าไม่มีเงินซื้อเสียงไม่มีเงินไปใช้จ่ายในการต่างๆนานาเนี่ย โดยการที่ผมก็ลงไปด้วยตัวเองนะฮะอย่างที่น้องป้อมก็เคยเห็นน้องป้อมก็ไปกับผมมาหลายเที่ยวแล้วว่าการที่เราลงไป จัดตั้งสาขาพรรคก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยการที่เราก็เห็นอะไรหลายๆอย่างเราจะไม่พูดถึงเขาละเอาเป็นว่าเราไม่มีเงินแต่การที่เราไม่ได้ใช้เงินเนี่ยมันยากขนาดไหนต้องเอาความดีเข้าไปสู่ในสิ่งตรงนั้นฝ่าจะตั้งสาขาพรรคได้แต่ละสาขาสาขาพรรคเนี่ยมันยากขนาดไหนนะตรงนี้แล้วสุดท้ายเราก็ ทำกันด้วยความสำเร็จ แต่พอมาถึงจุดหนึ่งนะครับพอมาถึงจุดหนึ่งทีนี้ในจุดที่ ใจของผมเลยที่ตัดสินใจลงในครั้งนี้เนี่ย นะครับ ที่ตัดสินใจลงเนี่ยเพราะว่าการที่เราทำงานกันอยู่กลุ่มนักรบด่านเถื่อนก็ดีที่ทำงานเพื่อสังคมในปัจจุบันอย่างเนี้ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สังคมดีขึ้นเราต้องยอมรับนะแต่ถ้าเราจะเอาให้ได้ผลดีจริงๆเนี่ยในยุคนี้เนี่ยมันต้องมีเข้าไปสู่ สภา การเข้าไปสู่สภาเนี่ยคือการแก้ไขอะไรหลายๆอย่างถ้าเราแก้ไขกันเองเนี่ยมันก็ค่อนข้างลำบากอย่างที่เราเห็นกันมาบางทีเห็นไหมเจ้าหน้าที่รัฐผิดสอบไปสอบมาก็ไม่ผิดนะทั้งทั้งที่เราเห็นกันอยู่ดีๆว่ามันผิดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตรงนี้แหละเราก็ต้องมีการเข้าไปสู่สภากันเกิดขึ้น เมื่อพรรคใหม่กับนักรบด่านเถื่อนก็เป็นสายเลือดเดียวกันผมก็เลยนั่งคิดอยู่นาน ก็เลยเอาแหละอ่ามันไม่มีใครสักเท่าไหร่ในตอนนี้ นะครับเนื่องจากว่าเป็นพรรคที่ไม่มีเงินผมก็เลยคิดอยู่นานจริงๆไม่ได้อยากมายุ่งเลยก็เลยต้องตัดสินใจว่าเอาแหละ ถ้าเราส่วนหนึ่งในส่วนตัวผมเนี่ยถ้าหากว่าสามารถ เข้ามาเดินแล้วช่วย support หรือช่วยในการที่ ในกลุ่มญาติพี่น้องผมก็ดีพวกก็ดีคนที่รู้จักก็ดีสามารถนำพาสู่คะแนนผลักดัน คนใดคนหนึ่งในพรรคใหม่ ได้เข้าไปสักหนึ่งคนเป็นปากเป็นเสียงในสภาวันหนึ่งเราก็จะได้มีปากเสียงในสภาซึ่งเป็นตัวแทนของเราในกลุ่มนักรบด่านเถื่อนที่ต่อสู้กันมาด้วยความสุจริตใจต่อสู้กันมาด้วยความจริงใจต่อสู้กันมาโดยการไปช่วยเหลือชาวบ้าน ไม่ไม่ได้ไปเรียกร้องเงินทองเลยมีแต่ว่า ส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็คือชาวบ้านพอรอดตัวแล้วก็ปล่อยทิ้งพวกเราเสียมากกว่านะครับตรงนี้แหละคือเป็นเหตุจูงใจ แล้วก็เป็นเหตุที่เลยตัดสินใจแบบ คิดมานาน ก็เอาแหละ ถ้ามันมีโอกาสแล้วนะครับถือว่ามันมีโอกาสแล้วแล้วเราก็ เป็นอะไรที่ ถ้ามันเข้าไปถึง เราอีกคนหนึ่งที่จะได้ไปนั่นก็คือเราก็รอมันก็ขึ้นอยู่กับพี่น้อง ประชาชนนะครับที่เห็นการทำงานของนักรบด่านเถื่อนก็ดีพรรคใหม่ก็ดีว่าเราทำกันมาแบบไหนนะครับเพื่อสนับสนุนให้ อย่างน้อยก็ให้หัวหน้ากิติทัศน์แสงธนโยธินได้เข้าไปสู่สภาสักคนก็ยังดีนะครับเพราะว่าผมเชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า หัวหน้ากิติทัศน์แสงธนโยธินเนี่ยหัวหน้าพรรคเนี่ยเป็นคนที่มีความอดทนสูง เป็นคนที่ พร้อมในการที่เป็นผู้นำและเป็นคนที่มีความจริงใจ นะเป็นคนที่มีความจริงใจแล้วผมก็เชื่อมั่นเลยนะว่าถ้า ทนายกิติทัศน์ได้เข้าไปสู่สภาในครั้งนี้เนี่ย จะมีเขาเรียกว่า กลุ่มนักรบด่านเถื่อนจะมีความแข็งแรง มากกว่านี้อีกเยอะนะครับนี่คือเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งที่ผมเข้ามาและตัดสินใจผลักดันได้ตัดสินใจเข้าไปสู่ การลงปฏิริษีในครั้งนี้ ถ้าปาฏิหาริย์มีจริงก็ ไปถึงอันดับผม ได้เข้าไปก็วันนั้นก็คงจะได้เห็นว่าสิ่งที่ผมพูดวันนี้ กับวันที่ไปถึงจุดนั้นแล้วว่ามันจะเป็นอย่างไร นะครับให้กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์
ถ้าสมมุติว่า อาจารย์เนี่ยได้เข้าไปสู่ในสภาเนี่ย อาจารย์เนี่ยจะลืมนักรบด่านเถื่อนไหมถ้ามี มี เอฟ ซี นะเคยถามมาว่าพรรคใหม่เนี่ยได้เป็นสสเนี่ยจะลืมนักรบด่านเถื่อนเราอีกไหมเหมือนพรรคเราไม่ได้เอ่ยเนาะว่าเป็นพรรคนู้นพรรคนี้เนาะ
ครับ
ก็เคยมีประสบการณ์มาไงครับ
อืม คือไอ้สิ่งตรงนั้นนะคือเอาเป็นว่าผมก็เคยดูผ่านมาสมัยก่อนนะ แล้วผมเองก็เป็นคนหนึ่งก็เป็น เอฟ ซี ของนักรบด่านเถื่อนนะครับฝ่านักรบด่านเถื่อนจะหลายท่านที่จะฝ่าจะได้เข้ามาได้รู้จัก ตัวตนผมนี่ก็คือเอาเอาเอาอะไรนะ เอาสิ่งที่ที่รู้จักผมมา ตั้งแต่รู้จัก กันทุกคนเนี่ยจนถึงวันนี้ว่าผมเป็นคนอย่างไรดีฝ่า ผมเป็นคนอย่างไรนะครับผมมาคบนักรบด่านเถื่อนเนี่ยผมไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรทุกคนก็เห็นก็คือไม่มีสิ่งใดที่ เขาเรียกว่าไม่มีสิ่งใดที่จะต้องไปเกาะกระแสหรือไม่ถึงมีสิ่งใดที่ คือผมเห็นในความอุดมการณ์นะอุดมการณ์ที่พี่เกรียงไกรไทยอ่อนเนี่ยเป็นผู้นำแล้วก็ มีป๋าธรรมรัตน์นาสหชาติซึ่งป๋าธรรมรัตน์เนี่ยท่านมีตังค์แล้วเนี่ยท่านนั่งเฉยๆก็ได้นะท่านไม่จำเป็นจะต้องมาตรงนี้แต่ทำไมดูดิท่านก็มาช่วยแล้วก็เห็นแล้วก็กลุ่มนักรบด่านเถื่อนทุกคนที่ลงสู่สนามไปไปตรวจสอบการทำงานของรัฐอะไรต่างๆเนี่ยทุกคนทำด้วยใจทั้งหมดเลยไม่มีแม้แต่ว่า อะไรบางทีพูดง่ายๆก็บางครั้งอ่ะแทบจะไม่มีตังค์เติมน้ำมันรถก็ยังไปกันนะก็ยังไปกัน แล้วก็เหตุผลตรงนี้มันน่าจะสรุปได้ว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยว่าผมเป็นอย่างไรนะครับ มีความรักกลุ่มนักรบด่านเถื่อนขนาดไหนเป็นอย่างไรส่วนนี้ก็ให้เป็นที่ตัดสินใจของคนที่มาใกล้ชิดผมหลายๆท่าน เองว่าเป็นอย่างไร แล้วผมก็เป็นคนที่เกิดบ้านนอกคนหนึ่ง ถ้ามันไปถึงจุดนั้นจริงๆอ่ะผมก็ยังเป็นผมเหมือนเดิมนะครับในการเข้าสู่การเมืองเนี่ยผมไม่ได้คิดว่าเราจะเพราะว่าผมไม่มีเรื่องบาดหมางกับใครคนใดคนหนึ่งในการเมืองการเมืองพรรคใดพรรคหนึ่งคืออันนั้นก็คือเป็นแต่ละเรื่องของเขา แต่อันนี้คือเรื่องของเราเมื่อเข้าไปสู่เราก็มีความคิดของเราอ่าเป็นนโยบายของพรรคก็ส่วนหนึ่งซึ่งนโยบายของพรรคโดยส่วนรวมที่ กำหนดมาในส่วนตัวของผมเองผมก็มีความคิดของผมส่วนหนึ่งที่ว่าเกิดมาทั้งชีวิตแล้วเนี่ยเราผมเนี่ยค่อนชีวิตแล้วอายุจะหกใกล้จะหกสิบแล้วเนี่ย คือมันเห็นอะไรมาเยอะ นี่ถ้ามันเห็นอะไรมาเยอะถ้าเราได้มีโอกาสเข้าไปทำสิ่งนั้นสิ่งของผมในใจก็ไม่มีอะไรก็คือมีแค่เรื่อง ชาวบ้าน ประชาชน แล้วถ้าเป็นตรงนั้นจริงๆก็จะได้เห็นสสของประชาชนจริงๆนะครับผมเป็นยังไงวันนี้วันข้างหน้าก็เป็นอย่างนั้น นะครับบ้านผมรู้จักกันอยู่นะบ้านคนบ้านผมเนี่ยผมก็ทุกคนก็รู้จักกันอยู่ หลายคนก็คิดว่าผมมีตังค์ทำไมไม่อยู่บ้านเดียวทำไมอยู่ก็ผมเป็นคนบ้านนอกคนหนึ่ง มาอยู่ เพราะนั้นเราอยู่เมืองหลวงเราก็จะใช้ชีวิตเหมือนกับคนบ้านนอกคนหนึ่งที่เราอยู่เราอยู่กันเนี่ยเห็นไหมเข้ามาน้องป้อมเข้ามาเห็นไหมตรงเนี้ยซอยสามเนี่ยอบอุ่นไหมล่ะ ทุกบ้านไปจากคนมาจากที่ไหนที่ไหนอยู่กันแบบเหมือนพี่เหมือนน้องหมดเลยไม่ได้อยู่แบบคนเมืองแบบทั่วไปนะแกงถ้วยหนึ่งแกงหม้อหนึ่งถึงกันหมดเลยเห็นไหมล่ะ เคยในกรุงเทพเนี่ยเคยเห็นแบบนี้ไหมล่ะ <laughs> นั่นน่ะ จะประมาณนี้
อยากถามอาจารย์อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ไปหาสมาชิก ทางสกลนครเนี่ย
ครับ
รู้สึกว่าลำบากไหมในการอาจจะไม่เหมือนพรรคการเมืองอื่น นะเราเราเราไม่ได้พูดพูดถึงเรื่องเงินนะเพราะว่าอาจารย์ลงไปเอง
อ่า อืม
ไปหาสมาชิกเองกับชาวบ้านเนี่ยจำนวนก็ไม่น้อยถือว่าห้าร้อย ห้าร้อยรายชื่อนะครับ
ห้าร้อยคน ใช้เวลาสิบหกวันตอนนั้น
ถือว่าระยะสั้น
ถือว่าระยะสั้นถือว่าสั้น
ยากไหมสำหรับที่ที่จะ
โอ้โหมัน
เอาไปหาขนาดนั้นนะ
มันยากนะ มันยาก มันยากก็เอาเป็นว่าที่เราก็ไปเจอเหตุการณ์กันอ่าที่นัดกันแล้ว นะที่นัดกันแล้วว่าจะได้สมาชิกตรงนี้แต่ไม่รู้ว่าอะไรมาจากไหนก็มีคนตรงว่าไม่ได้แล้วมีคนเอาตังมาวางไว้ตรงนี้แต่ตังอะไรเราก็ไม่รู้ของเขาว่าเขาพูดอย่างนั้นเนี่ยนะสุดท้ายตรงนั้นหายไปเลยแต่เราก็ยังได้คนที่ อ่าเรายังได้คนที่เขาต้องยอมรับเลยนะอันนั้นต้องยอมรับชาวบ้านสกลนครอำเภอนิคมน้ำอูนมันโชคดีมันโชคตรงมันโชคดีตรงที่ว่าผมเดินทางสายบุญมาแล้วชาวบ้านเขาเห็นว่าผมเนี่ยเดินทางไปกี่ปีแล้วที่ไปสร้างวัดสร้างวาสร้างสิ่ง ดีๆให้เกิดขึ้น มันก็เลยเหมือนได้กับฟาร์มดี นะตรงนี้มันได้กับฟาร์มดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ทุกคนน่ารักอย่างพี่สมพร สมพรชัยสูตรใช่ไหมอำเภอสองดาวเนี่ยแกก็เป็นอะไรอ่ะ เป็นบุคคลสาธารณะ นะที่ช่วยเหลือชาวบ้านช่วยอีกคนจำนวนอีกเยอะที่ไม่ได้เอ่ยชื่อ อ่าที่เอ่ยชื่อที่ไม่ได้เอ่ยชื่อทั้งหมด นี่แหละมันมันตรงนี้ต้องยอมรับว่าการเข้าสู่การเมืองเนี่ย ถ้าบุคคลใดก็แล้วแต่เนี่ยถ้าไปถ้าไปด้วยคุณงามความดีเนี่ย ไม่ใช่ว่าคนอีสานจะหรือว่าคนทั่วไปทั้งประเทศไม่ใช่ว่าเป็นบุคคลที่เขาต้องรอรับเงินนะไม่ใช่นะแต่สิ่งหนึ่งถ้าเราไปทำความดีเขาเราเขาเห็นความดีเราหรือว่าเราเป็นถ้าเราได้เป็นสสเขาเรียกสสติดดิน ถ้าเราไม่ได้ยังไม่ได้เป็นสสเราได้เป็นสสขอให้เราวางตัวเหมือนเดิมให้เป็นปกติเหมือนเดิมที่เดิมเคยทำนะผมเชื่อว่า คนไทยในปัจจุบันเนี่ย เขาไม่ได้นั่งรอเงินเราหรอกจริงๆอ่ะไอ้ส่วนหนึ่งก็คือว่าใครอยากรวยเอาไปให้ก็เอาแต่จริงๆอ่ะถ้าเรามีความดีหรือว่าเราไปนั่งสู่ในใจของเขาได้จริงๆเนี่ยผมเชื่อตรงนี้ว่า เขาก็สามารถที่จะช่วยเราจริงนะครับแต่ทีนี้พรรคใหม่เนี่ยพรรคใหม่เนี่ยมันเป็นพรรคใหม่จริงๆซึ่งประชาชนเนี่ยก็ยังไม่สามารถได้เห็นการทำงานของพรรคใหม่จริงๆ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งใหม่ที่ผมอยากให้พี่น้องประชาชนนะครับจะเป็นกลุ่มนักรบด่านเถื่อนเราก็ดีนะครับทั่วไปก็ดีเนี่ย ให้โอกาสนะครับให้โอกาสเราได้พรรคใหม่เราเนี่ยได้เข้าไปยืนในจุดนั้นนะครับมันไม่มันเป็นทางเลือกที่ไม่เสียหาย ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นทางเลือกที่ไม่เสียหาย ถ้าเกิดไปผิดหวังจริงในวันข้างหน้ามันก็ ชีวิตใหม่ๆของพรรคใหม่มันก็จบเหมือนกัน แต่ถ้าเราไปแล้วทำได้ล่ะ ดีอย่างที่พูดล่ะ นั่นก็เป็นทางเลือกใหม่ที่พี่น้องประชาชนก็มีโอกาสที่จะให้โอกาสเราผมว่าเป็นพรรคเล็กๆเราเป็นพรรคเล็กๆเพิ่งก่อตั้งขึ้นมานะครับผมก็อยากให้พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับแล้วก็กลุ่ม พี่น้องนักรบด่านเถื่อนซึ่งเป็นสายเลือดเดียวกันเนี่ย ก็สนับสนุนพวกเรานะครับพวกเราก็พูดตรงๆว่าเราไม่มีเงินจริงๆแม้แต่การเดินทางแต่ละครั้งจะเป็นค่าน้ำมันก็ดีอะไรก็ดีนี่น้องป้อมก็ไปกับอาจารย์มาหลายเที่ยวแล้วก็ ก็คงเห็นว่าเป็นอย่างไรนะครับแต่เราก็ต่อสู้กันด้วยหัวใจจริงๆ แต่สิ่งที่เราโชคดีเนี่ยเราโชคดีเนี่ยคือ เราได้ความสนับสนุน จากประธานนักรบด่านเถื่อนก็คือพี่เกรียงไกรไทยอ่อนแล้วก็ป๋า ธรรมรัตน์นาสหชาติแล้วก็นักรบด่านเถื่อนทุกคนที่ให้กำลังใจ ให้กำลังใจมาตลอดนะมาถึงปัจจุบันเนี่ยแต่ก่อนผมบอกว่าผมเป็น เอฟ ซี เอฟ ซี พอการตัดสินใจที่ผมลงเข้าสู่ ตัดสินใจเพื่อจะลงเข้าสู่สนามเลือกตั้งเนี่ยผมคุยกับน้องแจ็คบอกน้องแจ็ค พี่จะลงละเอาละพี่จะเป็นสายเลือดของนักรบด่านเถื่อน ที่จะเป็นตัวแทนในครั้งนี้ นะในครั้งนี้
รู้รู้รู้สึกอาจารย์รู้สึกยังไงพี่แจ็คเนี่ยก็คือถือว่าเป็นหัวหัวหน้าแล้วกันอยู่นักอยู่โซนกรุงเทพแล้วกันโซนภาคกลางแล้วกัน
อ่า อ่า
เขาให้ อุ๊ยโทษนะครับ เหมือนเขาให้ยังไงล่ะ ให้มาเป็นตัวแทนอ่ะนักรบด่านเถื่อนเนี่ยรู้สึกยังไงครับ
อืม ก็ไม่รู้สึกไอ้ตรงนี้เราเราเราไม่ได้รู้สึกยังไงเพราะว่าเรามีใจอยู่แล้ว เข้าใจไหม คือเรามีใจอยู่แล้วตั้งใจอย่างนี้คือผมตั้งใจอย่างนี้ผมตั้งใจ ในตรงนี้คือเป็นเป็นอันดับอันดับหนึ่งในใจผมเลย นะครับเพราะว่าผมเห็นอ่าอย่างกลุ่มนักรบด่านเถื่อนก็เคยผิดหวังกันมาจากใครก็แล้วแต่ผมก็ไม่ไปก้าวก่ายเขาเพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้รู้จักคนพวกนั้นนะครับ ก็คือว่าถ้าผมมีโอกาสนะครับผมมีโอกาสก็วันนั้นถ้าโอกาสนั้นมันมาถึงแล้วก็มีโอกาสเข้าไปได้สู่สภาจริงๆนะครับ สำหรับตัวผมนะสำหรับตัวผมและหัวหน้าพรรคทนายกิติทัศน์แสงธนโยธินเนี่ย ผมเชื่อว่า หัวหน้าพรรคกับผมเนี่ยมีใจอันตรงกัน อันตรงกันหัวหน้าจะคุยกับผมตลอดเลยเพราะว่าแกตั้งผมเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวเวลามีอะไรเนี่ยแกก็จะมาก็จะคุยกับผมจะยกโทรศัพท์คุยกันตลอดเลยว่าอาจารย์แกก็เรียกผมอาจารย์แกก็บอกว่าอาจารย์จริงๆเราเข้ามาเนี่ยเราจะต้องลืมไม่ได้นะคนเราต้องพระคุณนะ เอาจริงๆว่าการที่เราก้าวมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยวันเนี้ยที่ฝ่าฟันอุปสรรคกันมาด้วยความเหนื่อยยากเนี่ย ต้องยอมรับเลยนะว่าส่วนหนึ่งส่วนใหญ่เลยนะได้กลุ่มนักรบด่านเถื่อนเห็นไหมนะเวลาไปไหนไปไหนจะไปหาเสียงหรือจะไปจัดตั้งสาขาพรรคหรือจะเห็นไหมล่ะกลุ่มนักรบด่านเถื่อนทุกคนก็ไปกันไปกันด้วยใจทั้งหมดเลยแล้วทุกคนต้องชักกระเป๋าเองค่าน้ำมันเดินทางอาจจะไปมีอาหารเลี้ยงบ้าง ปลายทางนี่คือนี่คือจิตใจ จิตใจของกลุ่มนักรบด่านเถื่อนที่เราไม่สามารถที่จะตำหนิได้เลยว่า ว่าไม่ได้ช่วยเราเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแม้แต่คิดยังคิดไม่ได้เลย นี่เนี่ยก็คือเป็นเหตุผลที่มันทำให้ เอาแล้ววะผลักดัน ก็เพราะนั้นผมก็ บอกกับทุกคนว่า ผมก็จะเป็นบุคคลที่ไม่ได้ ไปโผงผางอะไรจริงๆในทางนั้นแต่ในเรื่องของความที่ว่า เมื่อเราต่อสู้กันอย่างนี้นะพี่เกรียงไกรก็ต่อสู้มายาวนานจนมีนักรบด่านเถื่อนจนมีเราต่อสู้กันมามันได้เห็นหมดได้เห็นหมดแต่ถ้าอีกส่วนหนึ่งเราได้มีคนของเราเข้าไปสู่สภาเนี่ยผมว่ามันน่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้และเด่นกว่านี้ นะครับ
อ่ะโอเคนะครับ อาจารย์ จะมีอะไรฝากพี่น้องประชาชนที่กำลังดูอาจารย์อยู่ไหม ในการ ที่จะเลือกตั้งที่จะผ่าน ไม่ใช่จะผ่านมาที่จะถึงเนี่ย
ที่กำลังจะถึงข้างหน้านี่ครับก็
ใช่ใช่
ถ้าเราได้มีโอกาสเข้าไปสู่สนามเลือกตั้งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับผมก็อยาก ฝากพี่น้องทุกคนนะครับ ฝากพี่น้องทุกคนนะครับถ้าได้ถ้าอยากได้เห็นความยุติธรรมเกิดขึ้นจริงๆนะครับที่พ่อใหญ่เกรียงไกรไทยอ่อนได้มีใจไปช่วยเหลือคนแทบจะทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ ความยุติธรรมนะครับความยุติธรรมสิ่งนั้นถ้าเราได้มีสสเข้าไปสู่สภามันก็จะเป็นพลังสองพลังที่บวกกันมาอีกนะครับ ถึงอย่างไรก็ ถ้ามีบุคคลใดบุคคลหนึ่งในพรรคใหม่ได้เข้าไปสู่สสในครั้งนี้ผมการันตีได้เลยว่า สุดท้ายก็ ทำอะไรก็จะต้องปรึกษาหารือกันนะครับระหว่างกลุ่มนักรบด่านเถื่อนและก็พรรคใหม่ว่าแนวทางในวันข้างหน้าเราจะเดินไปทางไหนเพราะทุกคนเนี่ยทุกคนเนี่ยให้ความเคารพพี่เกรียงไกรไทยอ่อนอ่าผมเรียกแกพี่เพราะแกแกกับผมห่างกันนิดหน่อยอ่าแล้วก็ป๋าธรรมรัตน์นาสหชาติเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญที่ต้องควรเคารพ นะครับต้องควรเคารพเพราะว่าอ่าเป็นบุคคลสำคัญที่ช่วยเหลือพวกเรากันมาตลอดในกลุ่มนักรบด่านเถื่อนนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าวันหนึ่งที่พรรคใหม่เนี่ยเดินทางไปถึงจุดนั้นจริงๆแล้วอ่าทำได้อย่างที่ อ่าอย่างที่ผู้ใหญ่นั่งมองกันอยู่ผมว่าวันหนึ่งผู้ใหญ่ก็ลงมาช่วยแน่นอนนะครับสำหรับส่วนตัวผมเองก็ ในส่วนลึกๆนอกเหนือจากนั้นนะผมไม่มีอะไรที่จะห่างชาวบ้าน เอาเป็นว่าสโลแกนของผมเนี่ยมันในใจของผมเนี่ย ชาวไร่ชาวนาต้องไม่เป็นขี้ข้าในทุน ในวันข้างหน้านี่คือผมคิดอยู่ในใจผมตลอด ครับ
โอ้โหสุดยอดมากๆนะครับอาจารย์วัดได้มีแนวคิดที่ผมฟังแล้วประทับใจมากๆนะครับกับอาจารย์นะครับนี่คือ
ครับ
แบบรายการสดๆนะครับที่เปิดใช้
ก็เห็นไหมเรามีอะไรมาอยู่กับผมก็เป็นอย่างนี้สบายสบายตรงไหนก็ได้เพราะผมก็คนเกิดจากบ้านนอกคนหนึ่ง
อาจารย์พัฒน์นะครับ อืม ผมก็ขอต้องฝากนะครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ผมป้อมประนอมและก็นักรบด่านเถื่อนนะครับก็ฝากไว้นะครับ ไว้สู่อ้อมใจนะครับพรรคใหม่นะครับไม่มีนายทุนนะครับ มีแต่กำปั้นนะครับ กำปั้น ขันภาษาบ้านเขากำปั้นแก่นหล่อน <laughs> กำปั้นแก่นหล่อนนะครับก็ต้องยอมรับว่าพรรคบ่ได้มีเงินครับจริงๆนี่ ผมอยากใส่นะครับภาษาอีสานนะครับ ควบคู่กับภาษาไทยไปพร้อมนะครับเพราะว่า พี่น้องผมกับอีสานก็ถือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แหละครับกับเอ้าบ่แม่นเก้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบแล้วกันแล้วตอนนี้ก็ขอฝากฝากนะครับพี่น้องทางบ้านนะครับที่กำลังเบิงรายการถ่ายทอดสดๆป้อมประนอมอยู่ อ่ากะ ขันมีการเลือกตั้งนะครับใกล้จะถึงนี่ก็ ปาร์ตี้ลิสต์ลงพรรคใหม่ครับเพราะว่าสสของพรรคใหม่นี่อาจจะบ่ลง
ก็ ก็จะมีไม่กี่เขต
ทุก อ่าก็ไม่มี
กำแพงเพชรมีกำแพงเพชร
อ่า กำแพงเพชรนะครับถ้าเป็นกำแพงเพชรก็ลงกำแพงเพชรทั้งพรรคใหม่
แล้วก็
อ่าสสเขตและก็ปาร์ตี้ลิสต์
ครับแล้วก็นครนายก
กับมีนครนายก
แล้วก็อีก
มีมีอะไรบ้างครับอาจารย์
อยุธยาหรืออะไรเดี๋ยวอันนี้ก็เดี๋ยวต้องเช็คกันให้ร้อยเปอร์เซ็นต์อีกทีหนึ่ง
ครับเดี๋ยวมาบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็
ครับ หลังจาก
วันนี้ก็มาเปิดใจอาจารย์นะครับแนวทางแล้วก็ ทำไมอาจารย์ต้องมาลงการเมืองก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ติดตามไม่ทันนะครับก็เปิดย้อนดูได้นะครับผมกับอาจารย์พัฒน์ก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกับคลิปหน้านะครับมีอะไรที่ใหม่ๆนะครับจะมาให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับผมป้อมประนอมกับอาจารย์พัฒน์เมืองเพชรหรือ
ครับ
ปิยพัฒน์อ่ำสำอางลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ